ไหนลูกมีความสุขวิญญาณของแม่ก็พ้นจากทุกข์ แต่ถ้าวันไหนลูกๆทุกคนมีความทุกข์ วิญญาณของแม่ประนอมคนนี้ทุกข์มากกว่าเป็นร้อยเท่าพันเท่านะลูก ขอให้ลูกๆทุกคนนั้น ลำลึกนึกถึงดวงวิญญาณของแม่ประนอมไว้นะลูก แม่มีบุญวาสนามีลูกที่ดีแล้ว จะทำอะไรอย่าให้ใครเข้ามาดูถูกนินทาว่าตระกูลของเรา น่าคร้ายมันไม่รักใครสามัคคีปองดองกันนะลูก หนักนิดเบาหน่อยก็อภัยซึ่งกันและกันพี่ๆน้องๆ อย่าได้คิด อิจฉาริษยากันเองนะลูก เมื่อมีโอกาส ก็ ให้ความรัก ฐานะพี่น้องในครอบครัวเดียวกันนะลูก อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน มีอะไรก็ปรึกษากันนะลูก หนักนิดเบาหน่อยไอพี่คนโตก็อภัยให้กับน้องๆลูก เปรียบเสมือนพ่อและแม่รองลงมา ดูแลน้องๆกันให้ดีๆนะลูก อย่าให้วิญญาณของแม่นั้นนอนตายตาไม่หลับ ให้วิญญาณของแม่ไปสู่สวงสวรรค์ก็อยู่ที่ลูกทุกคน จะกระทำตัวกันอย่างไรนะลูก วิญญาณแม่จะได้ไปสู่สวงสวรรค์ ทรัพย์สมบัติที่แม่เก็บไว้ให้พวกเจ้าทุกคน ดูแลกันไว้ให้ดีนะลูก ทนุถนอมไว้ให้มากๆ รักให้เหมือนกับแม่นั้นรักนะลูก รักษาสมบัติบรรพบุรุษของเราไว้ อย่าให้มันสูญหายไปไหนชั่วลูกชั่วหลาน มีโอกาสก็ทำบุญให้กับแม่บ้างนะลูก รวมครอบครัวรักใคร่สามัคคีปองดองกันเข้าไว้ให้เป็นปึกแผ่นเดียวกัน อย่าให้คนอื่นมาสำคัญกว่าตระกูลของเรานะลูก วิญญาณของแม่จะได้ไปสู่สวงสวรรค์นะลูกนะ แม่ ประนอมจ๋า แม่มา ลาลับ ดับสูญ สิ้น บุญ แม่ไป ลูกๆสุดอาลัย จนเหลือ รำพัน แม่จาก ไปแล้ว จากไป จนชั่ว นิรันดร์ ขอ ดวง วิญญาณ แม่ประนอมสู่ดาวดึงส์
แม่ เหนื่อย เมื่อยล้า มาทำชีวิต คิดถึง คุณแม่ ลำบากแท้ๆแม่ไม่คำนึง
เข้าไปกอดพี่ไว้เนาะเข้าไปกอด
สิ้นบุญแม่แล้วเหมือนดังพ่อแก้วล้มตึง
หมดแล้วนะลูกเอ้ย
ลูกเหมือนขาด
เหลือกันอยู่แค่นี้
ที่พึ่ง
กอดพี่ไว้เนาะ
สามัคคีกันไว้นะลูก
เสมื อน ดังเรือขาดพาย
หลับ เถิดนา แม่ประนอมสา หลับให้เป็นสุข แม่ไม่ต้อง ห่วงลูกๆแม่ประนอมหลับให้สบาย ลำบาก มาพอแล้วหนอตั้งแต่เกิดการ เลี้ยงลูกทุกคน ผู้ชาย เติบโต มาจนบัดนี้
ลูก ขอ กราบลง ที่ตรง หน้า ลูกแม
กราบ่ กราบเลยเนาะกราบเลย
ลูกมีแต่ให้ พระคุณยิ่งใหญ่ เหลือปัตตภี
ดูแลกันให้ดีๆเนอะ
ขออธิษฐาน ถ้าแม้นว่าบุญ ลูกๆมี กี่หมื่น กี่แสน ล้าน ปี เกิดอีกที ขอเป็นลูก แม่
สาธุ กราบไปที่ ลูกแม่เราคนละสามครั้งเนาะ น้อมกายน้อมวาจาเนาะ
ไม่เหลือใครแล้วนะลูก
บดินทร์ มงคล ณัฐพงศ์ ต่อไปนี้ พี่พนมไพรเราเนี่ยเปรียบเสมือนทั้งพ่อและแม่เนาะ วันนี้อาตมาขออะไรอย่างได้ไหม อยากให้เรากราบไปที่ตักพี่เนี่ย สักครั้งหนึ่งได้ไหม ถือว่าพี่เราเนี่ยเหนื่อยกับทุกคนมาก เลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ อาตมาเชื่อได้เลยว่าเงินเดือนตำรวจขณะที่ได้ขณะนั้นเนี่ย ส่วนหนึ่งคงจะมาดูแลเรามั่งละ โยมไผ่หันหน้าไปหาน้องๆสิ น้องทุกคนกราบไปที่ตักพี่คนละครั้งเนาะ มีอะไรอภัยซึ่งกันและกันรักใคร่สามัคคีกันเนอะ เป็นพี่ใหญ่ที่ดีเนาะ พี่น้องทั้งสี่คน หันหน้าออกเนาะแล้วภรรยานั่งคู่กันเลยขยับไปนิดนึงอ่ะโยมมานั่งคู่กับโยมบดินทร์เนาะ แล้วก็ ใครเป็นแฟนโยมบดินทร์เนาะมานั่งคู่กัน แล้วก็ โยมไผ่นั่งคู่กันเนาะลูกลูกโยมไผ่คนไหนบ้างเนาะไปนั่งตรงหน้าพ่อพ่อกับแม่เราเลยหนูมานั่งตรงหน้าพ่อกับแม่เราเนาะนั่งหันหน้าไปหาพ่อเนาะ เออ ใครเป็นลูกมงคลไปนั่งให้ตรงหน้าพ่อเนาะ ใครเป็นลูกณัฐพงษ์เออหนูหันหน้าก็หาพ่อเนาะหันหน้าหาพ่อกับแม่ เออ โยมนั่งคู่กันกับจะได้ให้ลูกกราบได้ง่ายๆเนาะ
เราจะให้แสดงความกตัญญูต่อพ่อต่อแม่เนาะ
หนูเออ หนูหนูชื่ออะไรนะลูกคนไหนที่เลี้ยงย่า หนูนะลูก กตัญญูมากเนาะถือว่าเราเป็นตัวแทน ลุง และก็อาทุกคนนะลูก ทราบข่าวว่าหนูต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนถึงสามสิบกิโลใช่ไหมลูก เป็นน้องใช่ไหมลูก ที่ต้องต้องขับมอเตอร์ไซค์ไปเรียนใช่ไหมลูก โอ้กตัญญูต่อย่าเนาะ หนูก็คือเป็นตัวแทน พี่ป้าน้าอาทุกคนนะลูก ที่มีความมานะ ดูย่าอยู่กับย่านะลูก ย่าไม่ไปไหนหรอกลูก ย่าวนเวียนอยู่กับเราเนี่ยลูก แต่ให้หนูตั้งใจเรียนนะลูก ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่นะลูก ไหนลองกราบพ่อให้หน่อยดูสิลูกลูกทุกคนกราบไปที่พ่อที่แม่เนาะ กราบไปที่ตักเลยลูก
เวลากราบพ่อกราบแม่ให้เหมือนกราบพระนะลูกแบมือลงไป
เออ เข้าไปใกล้ๆเลยลูก
กราบให้เหมือนกราบพระคนละสามครั้งลูกกราบพ่อกราบแม่ให้เหมือนกราบพระเลยลูก
เออ เออ เรายังโชคดีนะลูกยังมีพ่อแม่ให้กราบ แต่พ่อแม่เราไม่มีแล้ว ความอยู่หวังอยู่กับเราทุกคนนะลูกไหนเราเข้าไปกอดพ่อกอดแม่สิลูก ไปเข้าไปใกล้ๆเลยนะกอดพ่อกอดแม่เลยลูก กอดไว้เนาะ กอดครั้งไว้เนอะกอดแล้วชื่นใจ แต่พ่อแม่เราไม่มีพ่อแม่ให้กอดแล้วเนาะกอดไว้ลูก กอดไว้ลูกนอนหนุนตักเลยก็ได้ลูก เออ
จะรักพ่อรักแม่ ให้บอกรักพ่อรักแม่ตอนมีลมหายใจนะลูก จะกราบเท้าพ่อกราบเท้าแม่ ให้กราบท่านตอนมีชีวิต อย่าไปกราบท่านตอนที่ท่านสิ้นลมหายใจ ท่านไม่รับรู้ว่าเรานั้นรักพ่อรักแม่มากเพียงใดนะลูก ความกตัญญูกตเวทิตาต่อคุณบิดามารดานั้นประเสริฐจะยิ่งนัก พระองค์ใดที่ไหนเล่าว่าแน่ จะเหนือกว่าพระคุณพ่อแม่นั้นไม่มี พ่อกับแม่ ศักดิ์สิทธิ์กว่าพระใดๆในโลกนะลูก ต่อให้เรานั้นไปนำพระ ที่เราว่าศักดิ์สิทธิ์แล้ว มาคล้องไว้ที่คอเรา พระพ่อพระแม่ ศักดิ์สิทธิ์มากกว่าพระใดๆในโลกนี้ จะทำอะไรให้นึกถึง พระพ่อไว้ก่อน จะทำอะไรให้หนึ่งนึกถึงพระแม่ไว้ก่อน ก่อนจะออกจากบ้าน ไปโรงเรียน กราบเท้าพ่อกราบเท้าแม่ขอพร ศักดิ์สิทธิ์กว่ากราบพระใดๆในโลกนี้อีกนะลูก เดินทางไปเหนือไปใต้จะได้คาดแคล้วจากภัยอันตราย พ่อกับแม่นี่นะลูก เป็นพระองค์แรกในใจของลูกๆทุกคน ดูแลพ่อกับแม่ไว้นะลูก ถนอมจิตใจพ่อแม่ไว้มากๆอย่าทำให้พ่อกับแม่ต้องมานอนร้องไห้นะลูก พ่อแม่ เรานั้น ไม่มีรางวัล เคยได้ เพราะแม่ นั้นไม่ ส่งเขาประกวดแข่งขัน แต่พ่อแม่ยิ่งใหญ่
วางไว้นะลูก
สมควร จะได้ รางวัล แม่พระ ในใจลูกนั้น ที่ได้ไหน กันนั้นจะเทียมได้ พ่อแม่อดทน ถึงจน ทำก็ ทนสู้ พ่อแม่ คือผู้ ส่องทาง สว่างสวัย ห่วงหา อาทร เดือดร้อน ก่อนเขา กว่าใคร แม่ฉัน นั้นมีแต่ให้ ปกป้องห่วงใย อภัยลูกๆเรื่อยมา ลูกจงทำตัว มิให้โชดชั่ว มหัน เพื่อเป็นรางวัล แด่พ่อแม่เริ่มแก่ชรา ท่านจะภูมิใจ ที่เลี้ยงลูกใหญ่โต มา ทำดีเป็นสี สง่า พ่อแม่จ๋า นี่คือรางวัล พ่อแม่เรานั้น ไม่มีรางวัลสูงส่ง แต่พ่อแม่ก็คง เป็นหนึ่งในใจ ลูกนั้น ให้พ่อแม่รู้ว่า สูง กว่าค่ารางวัล ความดีลูกลูกทำนั้น มอบเป็นรางวัล แด่พ่อแม่ เรา เอ่ย
สาธุ กราบไปที่ ตักพ่อเราสามครั้ง กราบไปที่ตักแม่คนละสามครั้งเนาะ แล้วพ่อแม่ เออให้พรลูกนะ กราบไปที่ตักแม่ เอาละแล้วหันหน้ามาทางที่ หน้า หีบศพแล้วตั้งนะโมสามจบเดี๋ยวจะนำกล่าวขอเข้ามาดวงวิญญาณก่อน พ่อแม่นะ โยมทุกคนเนื้อตั้งนะโมพร้อมกันแล้วขอเข้ามาเนาะ นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เดี๋ยวว่าตามนะกายกรรม
กายกรรม
วจีกรรม
วจีกรรม
มโนกรรม
มโนกรรม
กรรมทั้งสามนี
กรร้มทั้งสามนี้
ที่ข้าพเจ้า
ที่ข้าพเจ้า
ได้ล่วงเกิน
ได้ล่วงเกิน
ต่อดวงวิญญาณ
ต่อดวงวิญญาณ
แม่ประนอม
แม่ประนอม
นาคร้าย
นาคร้าย
ต่อหน้าก็ดี
ต่อหน้าก็ดี
ลับหลังก็ดี
ลับหลังก็ดี
ตั้งใจก็ดี
ตั้งใจก็ดี
มิได้ตั้งใจก็ด
มิได้ตั้งใจก็ดี
ี ในวันนี้
ในวันนี้
ขอให้ดวงวิญญาณ
ขอให้ดวงวิญญาณ
แม่ประน ม
แม่ประนอม
นาคร้าย
นาคร้าย
จงอโหสิกรรม
จงอโหสิกรรม
ให้แก่ข้าพเจ้า
ให้แก่ข้าพเจ้า
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ถ้าดวงวิญญาณ
ถ้าดวงวิญญาณ
ของแม่ประนอม
ของแม่ประนอม
นาคร้าย
นาคร้าย
มีความทุกข์
มีความทุกข์
ให้พ้นจากทุกข์
ให้พ้นจากทุกข์
ถ้ามีความสุข
ถ้ามีความสุข
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
นับตั้งแต่
นับตั้งแต่
บัดนี้
บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
ด้วยเถิด
ด้วยเทอญ
สาธ
ส
ุ
กราบไปอีก
า
กราบไปอีกคนละสามครั้ง ตอนนี้เราได้กตัญญูแล้วและได้ขอเข้ามาแล้ว พอดีช่วงต้นเราได้อัญเชิญดวงวิญญาณณบรรพบุรุษของ ของเรามาลงมาสิงสถิตและมารับดวงวิญญาณของคุณแม่ประนอมไปสู่สวงสวรรค์ พอดีทางอาตมามีศิลปินมาลำถวายมือให้กับดวงวิญญาณกับบรรพบุรุษเนาะเดี๋ยวเรา ตรงนี้นิดนึงเพื่ออวยชัยให้พร แล้วก็ให้ รับดวงวิญญาณของคุณแม่ไปสู่สวงสวรรค์ เพื่อจะได้ให้โยมทุกโยมที่มาร่วมบุญวันนี้โชคดีมีชัย ทุกคนเลยจากดวงวิญญาณและก็ของตระกูล นาคร้าย แล้วก็ตระกูล ประกอบผล นะที่ได้ล่วงลับไปแล้ว นะส่งผลให้กับพวกเราสุขภาพแข็งแรง ทุกโยมเลยเนาะหายปวดแข้งปวดขาร่ำรวยโชคดีคนละตัวสองตัวเนาะ คอยมองเอาเนอะ
หวยที่ไหนมีตัวสองตัว ถ้าให้สามตัวก็ให้ไปสามตัวแล้ววะ ให้ตัวสองตัวจะไปเอาของรวมเป็นสามเหมือนกันเนาะ
เลยฮะรวม
ครับ วันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อครูบาเฉลา นะ ได้นำศิลปินมาไร่รำเพื่อส่งดวงวิญญาณ ให้ดวงวิญญาณของแม่ประนอมนาคร้ายมาชมการไร่รำในชุดนี้ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนั้นให้ดวงวิญญาณของแม่ประนอมนาคร้ายไปสู่สวงสวรรค์ชั้นวิมานเมืองแมน ไปเป็นนางฟ้านางสวรรค์ เหมือนกับศิลปินที่มาไร่รำในวันนี้เปรียบเสมือนนางฟ้านางสวรรค์ที่มาจุงดวงวิญญาณของแม่ประนอมนาคร้ายไปสู่สวงสวรรค์พบการไร่รำจากน้อง ใบมอน วันธนาขอเสียงปรบมือให้กับน้องใบมอนก่อนเจ้าค่ะ